ผมได้ยินแต่เสียงปืนผมมองหาไม่เห็น <laughs> ผมวิ่งกลับบ้านเลย
อยู่ไหนพี่ต้น
อยู่หน้าห้องมันนู่น แต่มันก็มา ลอยฟ้าไปแล้วนี่
ตกใจ
ตกแล้ว พี่ได้ดูตัวผมไหมเมื่อกี้
มันจะโผล่หัวมาใช่ไหมครับ
เมื่อกี้พี่เดินก็รู้แล้วโดนยิงจากไหนไม่รู้ กระสุนมาจากข้างล่างหมดเลยเมื่อกี้
นี่เมื่อกี้มันเดินมาแต่มันออกจากกำแพงมาพอดียิงตาย
เดี๋ยวมีลงเดี๋ยวมีลง
เมื่อกี้พี่ไม่ได้ดูตัวผม
นั่นน่ะเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเฮ้ยคลิปชัดคลิปชัดจำ
มันเข้าไปแล้ว
ไหนครับ
ดูนี่ดีดูนี่ดี
ไหนวะ
มันอยู่ตรงที่โล่งๆไว้
โผล่เข้าโผล่ออก
เหลือโปใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้หมดแหละแค่นี้
ไม่
ไม่
โปรทั้งแคนนะครับ
เลย คลิปสวยคลิปสวย มันวางไม่ได้ก็จบแล้ว ชนะ ดึงเวลาไว้ก่อน
เฮ้ยเมื่อกี้
นั่น โอ้โหโผ
ล่วง
ล่มาเฉยเลยเมื่อกี้ โอ้ผีแขนล่องหมด
อ๋อ
All right, let's move out.
อ๋อไม่เดินอากาศ
โอ้อันนี้ถ้าแพ้ก็ไม่ซีเรียสแพ้โป ก็เหมือนวันนั้นที่เราเจอ ที่ว่าที่ โพสในคลิปอ่ะมันโผล่มาจากไหน แม่งโปร
Fire in the hole!
พี่คมไม่เสียงสั่นสั่นไกลครับ
ที่ผมอัดคลิปมั้ง
โอ้
ไหนวะยิงตรงไหนวะ ชนะโปรได้โคตรแจ่มเลยนะ
ระเบิดระเบิด บันไดบันไดบันได
มันอยู่ข้างในมันยิงไม่ได้ไหมพี่
อืม
มันต้องโผล่ออกมาใช่ไหม
มันโผล่มาแล้วครับ
สวยอ่ะมีตอดเหลือ21แหมเล่นงี้
เดินมาทำไมกลางอากาศ
โปยังแพ้โคตรมันเลยอย่างเงี้ย วาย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 
All right, let's move out.
อุ้ยโดนแล้วโดนยาวนะหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้มันมุดไปจากทางไหน เออ ไม่รู้แม่ง
โอ้ตัว เห็นแต่หัว โอ้ตกใจหมด
<laughs>
มีแต่หัวมาเด้อ อยู่เงียบมีฟังดีกว่า
แม่งสองเพชรแล้วยัง ได้ก็
อยู่ใต้บันไดเอ้า มันอยู่ใต้บันไดระวัง ตายนั่นน่ะ ว่าแล้ว
นี่ชัดเจนชัดเจนโอ้ยอยู่ใต้บันได
ตาย
กัน
สวย
ไม่
ภาพสวยด้วย
ได้ยินเสียงเลย
ภาพสวย
Okay, let's go.
อาจอยู่
กันไม่เสียป่ะเนี่ย
เดี๋ยวเข้าหน่อยข้างล่างอ่ะ
มีท้าตัวตัวเปล่าด้วยนะ
เอาช่องเซฟ
Fire in the hole! Fire in the hole!
ยิงไว้ เข้า เอิร์ธมันบุกเหรอ
ผมหนีโปอยู่ มันยิงตามมาเลยอ่ะ
เอาแล้วบุกทำไมอ่ะ เอ้ยไม่ แน่ๆพี่จะยิงจากไหนวะแสดงว่าแม่งอยู่ข้างบนแน่เลย
ระวังพี่คมหลังผมหลัง
คลิปสวยชัด โอ้ยอยู่ข้างบนหน้าบีอ่ะ เอิร์ธเก็บแล้วล่ะ ใครเล่นบ้างเนี่ยไม่เล่น โอ้ ไม่เล่นก็จบ ปิดเลย ไม่มีการใช้เวลา ถือว่าสละสิทธิ์ไป
All right, let's move out.
เล่นเองเลย หรือ 10 นาที
คือเราบุกไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวคืนนี้ลงคลิปพรุ่งนี้ดู
เหลือ15แล้วครับเหลือ15แล้วครับ อยู่ในกำแพงหนึ่งนะครับ
เอ้า แม่เลย
มาแม่
อยู่ข้างใต้
ชัดเจน
โดนด้วยไหม
อยู่ในบันไดน่ะ อยู่บันไดสองตัวเลย
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
เอาชนะโปชนะโป
ตายแล้ว
ส่งแบรนด์แม่งอยู่แค่นี้ การจะร้อน รู้เหรอมันอยู่ไหนอ่ะ
อย่าโผล่หัวไปมาก
โอ้สะใจ โอ้
การไปเป็นไรอ่ะ พิมพ์ในแคนหน่อยไม่เป็นไร
เออ
โอ้ย
สามแยกอะมา ชัด คลิปแม่งโคตรชัดอะเอาจริง
แต่งตัวสักครบเลยนะพี่
เออโคตรมาแบบอึดอะไรทุกอย่างเลยโอ้โห ผมแม่งโผล่ตาไม่เห็นเลยเมื่อกี้ <laughs> อุ้ยสะใจเว้ย เลขสี่อะ สามตัวเนี่ยเมื่อกี้ก็สี่
มาตามตูดผมมาแล้วพี่
Double kill.
แม่งลอยแม่งลอย
Blue team win.
User entered your channel.
แค่เวลหนึ่งเองโอ้โห